ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า ก็มีเรื่องที่จะให้พี่น้องได้รำพึงจากพระวรสารวันนี้พูดถึงเรื่องศีลมหาสนิทละเอียดมาก นะครับมีการโต้เถียงมีการว่ากันอย่างเช่นในวันนี้ ชาวยิวจึงเถียงกันว่าคนคนนี้ก็คือพระเยซูเจ้านี้เอาเนื้อของพระองค์ให้เรากินได้อย่างไร ก็แน่นอนเมื่อพูดถึงเนื้อคนเนี่ยไม่มีใครอยากกินหรอกครับ นอกจากจะเป็นซีอุยเท่านั้นเอง แต่ว่าโดยคนทั่วไปแล้ว หลายคนเนี่ยชอบกินเนื้อสัตว์แต่ถ้าพูดถึงเนื้อคนเขาจะไม่กิน นะครับ แล้วก็พระเยซูเจ้าตอบว่าเขาบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่านไม่กินเนื้อของบุตรแห่งมนุษย์ และไม่ดื่มโลหิตของเขาท่านจะไม่มีชีวิตในตนเอง ผู้ที่กินเนื้อของเราและดื่มโลหิตของเราก็มีชีวิตนิรันดร เราจะทำให้เขากลับคืนชีพในวันสุดท้าย เพราะว่าเนื้อของเราเป็นอาหารแท้ และโลหิตของเราเป็นเครื่องดื่มแท้ ผู้ที่กินเนื้อเราและดื่มโลหิตของเราก็ดำรงอยู่ในเรา และเราดำรงอยู่ในเขา โอ้ พี่น้องคง ไม่สามารถที่จะหาอะไรมาเปรียบเปย ถ้าเรากินเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์ก็จะกลายเป็นร่างกายของเรา แต่เราดื่มพระโลหิตดื่ม รับประทานพระกายของพระองค์แล้วเราก็จะเป็นของพระองค์ซึ่งมันตรงกันข้ามกัน จะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนพี่น้องถ้าหากว่าพี่น้องรับพระเยซูเจ้าด้วยความศรัทธา เปลี่ยนแปลงยังไม่พอก็จะมีชีวิตนิรันดรด้วย มีบุคคลหนึ่งในพระศาสนาจักรชื่อชาลส์เดอฟูโกล บุคคลคนนี้ก็เป็นฤาษีในทะเลทราย แต่ก่อนนี้ เริ่มต้นเขาเกิดมาในตระกูลที่มีเงิน ในประเทศฝรั่งเศสเมื่อ100 กว่าปีมาแล้ว200 ปีมาแล้วนะครับ ในช่วงที่เป็นวัยรุ่น ก็ดำรงชีวิต อยู่ในความหรูหราฟุ่มเฟือย และสนุกสนานเต็มที่ เหมือนกับนายครอบครัวที่ มีเงินมีทองแล้วก็ลูกเต้าก็เสียคนนี่นะครับ ก็เขาอยู่เพื่อตนเองทุกอย่างบอกว่าต้องการอยู่เพื่อตนเองและต้องการอยู่เพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เขาเขียนไว้ในบันทึกของเขาว่า ข้าพเจ้าเวลานั้นข้าพเจ้าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวที่สุด เป็นคนที่ไม่มีศาสนาเลย แล้วก็ มอบตัวให้กับความ ชั่วร้ายทุกชนิดที่มันมา พูดง่ายๆก็คือเวลานั้นข้าพเจ้าอยู่ห่างจากปากนรกแค่1 ก้าวเท่านั้นเอง ในสภาพของจิตใจเช่นนี้ เขาก็เริ่ม เบื่อ และเข้าวัดวันหนึ่ง ที่วัดของนักบุญออกุสติน ที่กรุงปารีส ที่นั่นเอง เขาก็ เอ่ยถ้อยคำที่ซ้ำแล้วซ้ำอีกว่า ข้าแต่พระเจ้า ถ้าพระองค์มีจริง โปรดให้ข้าพเจ้ารู้จักพระองค์เถิด พูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีก แล้ววันหนึ่ง ขณะที่พระสงฆ์กำลังยกศีลมหาสนิท ในมิสซานั้น ความเชื่อที่เขาขอร้องจากพระเป็นเจ้านั้น มันเข้ามาในจิตใจของเขา เขาเขียนไว้ว่า ชั่วพริบตาเดียว ใจของข้าพเจ้าหัวใจของข้าพเจ้านั้น ได้รับการสัมผัสจากพระเป็นเจ้า และข้าพเจ้าเชื่อในพระองค์ ผลหรือครับ ผลที่ตามมาก็คือ ชาร์ลส์เดอฟูโกนั้น ได้เปลี่ยนแปลงตนเองอย่างสิ้นเชิง และไม่มีทางหันหลังกลับ ที่จะดำรงชีวิตแบบสุรุ่ยสุร่าย ที่อยู่ใกล้ๆกับปากนรกเลย ท่านเขียนต่อมาว่าข้าแต่พระเยซูเจ้าผู้ประทับในศีลมหาสนิทในวัดของเรา ในวัดต่างๆของเราโปรดช่วยพวกเราให้แสวงหาพระองค์และให้ได้พบพระองค์ อันนี้เป็นคำ ภาวนาไม่ใช่ให้ท่านอย่างเดียวแต่ให้ทุกๆคนที่ต้องการแสวงหาพระเยซูเจ้าให้ได้พบ เพราะพระองค์บอกว่าใครที่แสวงหาพระองค์พระองค์ก็จะให้พบ ใครที่เคาะประตูพระองค์พระองค์ก็จะเปิดประตูรับ นี่ก็คือ องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ซึ่งพร้อมเสมอที่จะเดินเคียงข้างกับใครก็ได้ ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์